สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรายังมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 หนักอยู่ในประเทศไทย พี่น้องทุกคนช่วยกันง่ายๆครับ คือสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับ กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก และควบกันกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ เมื่อท่านจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่หรือเข้าไปในพื้นที่ชุมชนครับ จะช่วยลดการแพร่ระบาดเป็นอย่างดีครับ โดยที่ยังไม่ต้องอาศัยยาหรือวัคซีนครับ วันนี้มาดูครับ วันนี้ทั้งโลกนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของการแพร่ระบาดของ COVID-19 ยุโรปและสหรัฐอเมริกากำลังจะกลายเป็นประเทศที่กำลังดำเนินเข้าสู่ระยะปกติคือจะต้องปลอด COVID-19 ส่วน COVID-19 จะกลับมาแพร่ระบาดในลาตินอเมริกาและหลายประเทศในเอเชียครับ มาดูนะครับว่าวันนี้ครับ ภาพรวมทั้งโลกนะครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดถึง สามแสน คนต่อหนึ่งวัน ตัวเลขวันนี้ลดลงกว่าเมื่อวานครับนะครับ ประเทศที่มีการแพร่ระบาดมากคือบราซิล อินเดีย โคลัมเบีย รัสเซีย และอาร์เจนตินาครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ บราซิลครับ เป็นอันดับหนึ่งแทนอินเดีย มีการแพร่ระบาดลดลงมานิดหนึ่งครับ เป็น แปดหมื่น คนนะครับ อันดับที่สองของอินเดียครับ ระบาดลดลงนะครับ สาม โคลัมเบียครับ โคลัมเบียแซงอาร์เจนตินาขึ้นมา เพราะยังไม่มีทีท่าว่าจะลงเลยนะครับ อันดับที่สี่กลายเป็นรัสเซียครับ มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ อันดับ อันดับที่ห้า อาร์เจนตินานะครับ อาร์เจนตินาถอยลงไปเพราะว่าการระบาดลดลงครับนะครับ เป็นอันดับที่ห้า สหรัฐอเมริกาครับ ผู้ติดเชื้อลดลงเป็นอย่างมาก เหลือเพียงระดับแค่เป็น เจ็ดพัน คนเท่านั้นนะครับ มาอยู่อันดับที่เก้านะครับ นับว่าเป็นความสำเร็จของสหรัฐอเมริกาครับ และยุโรปครับ ยุโรปตะวันตกกำลังฟื้นตัวยกเว้นอังกฤษนะครับ ฝรั่งเศสดีขึ้น เยอรมันดีขึ้นนะครับ ยุโรปตะวันออกยกเว้นรัสเซียครับ ดีขึ้นครับนะครับ ในเอเชียตะวันออก การแพร่ระบาดดีขึ้นนะครับ ญี่ปุ่นลงมาแล้ว เกาหลีใต้ลงมานิดหน่อยนะครับ ฮ่องกงแทบไม่มีคนที่ติดเชื้อเลยนะครับ ส่วนในอาเซียนครับ ในอาเซียนยังมีหลายประเทศที่มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้น เช่น อินโดนีเซียครับ ฟิลิปปินส์ยังมีการแพร่ระบาดระดับสูงอยู่ มาเลเซียถึงแม้ลดลงมาก็ยังระดับสูงอยู่ เมียนมาครับ มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ส่วนกัมพูชาและลาวยังมีผู้ที่ที่ติดเชื้ออยู่ครับนะครับ ในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับคุมได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่มาดูครับข่าวเด่นในวันนี้คือบลูมเบิร์กอีกแล้วครับ ได้เสนอข่าวข่าวย่อครับ ที่ส่งมาให้ผู้ที่อ่านข่าวเป็นประจำ เกี่ยวกับเรื่องแผนการทดลองที่จะเริ่มการท่องเที่ยวในประเทศไทย ที่เรียกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ Bloomberg ครับ ถือว่าเป็นการทดสอบที่สำคัญ ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบของการท่องเที่ยวในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ยังมีความสำคัญต่อการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอื่นๆอีกด้วยครับ ทีนี้มาดูครับ วันนี้นะครับ มาดูทั้งหมดเลยว่า ข่าวรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ทั้งโลกครับมีคนติดเชื้อนี้แล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเก้าแสนคนตายไปแล้วสามล้านแปดแสนคนการแพร่ระบาดในวันนี้กำลังลดลงครับการตายก็กำลังลดลงนะครับมาดูครับมาดูการแพร่ระบาดของโลกมาดูในแผนที่สีแดงก่อนครับเป็นการแสดงการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อแต่แรกเริ่มจนถึงวันนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเจนครับถ้าเป็นพื้นที่สีแดงจะเป็นการสะสมผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากสีแดงอ่อนจำนวนน้อยลงนะครับจะเห็นประเทศ ทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับทั้งเหนือและใต้มีสีแดงเข้มมืดไปหมดนั่นคือมีกระดานแสดงว่ามีผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากและสะสมตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงวันนี้เป็นจำนวนมากครับ ส่วนยุโรปก็สีแดงมืดเต็มไปหมดเช่นเดียวกันครับมีผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนเอเชียครับสีแดงสว่างมีบางประเทศเป็นสีแดงมืดเช่นอินเดียนะครับแอฟริกาส่วนใหญ่แล้วเป็นสีแดงสว่างครับยกเว้นแอฟริกาใต้นะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับเป็นสีแดงสว่างทั้งหมดคือมีผู้ที่ติดเชื้อที่สะสมไม่มากครับ ทีนี้มาดูครับมาดูอีกลักษณะหนึ่งเป็นการแพร่ระบาดในแต่ละวันตัวเลขแต่ละวันการแพร่ระบาดแต่ละวันจะเปลี่ยนแปลงแต่ละวันอย่างรวดเร็วครับ แผนที่นี้เป็นแผนที่สีเหลืองนะครับส่วนที่แสดงสีแดงคือมีการแพร่ระบาดแต่ละวันรุนแรง สีแดงสีส้มมีการแพร่ระบาดแต่ละวันปานกลาง สีเหลืองมีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยครับประเทศที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยคือสหรัฐอเมริกา เดิมเป็นสีแดงเข้มวันนี้กลายเป็นเกือบเป็นสีเหลืองแล้วนะครับแสดงว่ามีการแพร่ระบาดลดลงอย่างเรื่อยๆครับนะครับ นับเป็นความสำเร็จของสหรัฐอเมริกาครับ ยุโรปเช่นเดียวกันครับ เปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นสีส้มและกำลังนี้กำลังจะกลายเป็นสีเหลือง มีบางประเทศเท่านั้นที่สีแดงครับเช่นอังกฤษกับรัสเซียนะครับ ส่วนเอเชียครับสีแดงเหลืองมาตลอดนะครับก็ขณะนี้กำลังมีสีส้ม ที่อินเดียที่มาเลเซียนะครับติดตามดูให้ดีครับกำลังมีการแพร่ระบาดที่ในเอเชียโดยเฉพาะยิ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกบางประเทศนะครับ ส่วนแอฟริกาครับมีการแพร่ระบาดมากที่ แอฟริกาใต้ครับที่เหลือจะเป็นสีเหลืองทั้งหมด ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับมีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยมากเพราะฉะนั้นเป็นสีเหลืองปลอดทั้งหมดครับ แต่มาดูครับในอเมริกาใต้จะเห็นว่ามันยังมีสีแดงเข้มสีแดงสดแสดงว่ามีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในแต่ละวันแล้วก็อย่างปานกลางนะครับ มาระบาดหนักตรงนี้ครับที่อเมริกาใต้นะครับ วันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามแสนห้าหมื่นสี่พัน คนตัวเลขนี้ลดลงกว่าเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานประมาณ สี่แสน คนนะครับ มาดูต่อครับมาดูสิบประเทศแรกของโลกที่มีการมีผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดลดหลั่นกันตามลงไปนั่นก็หมายความถึงการมีผู้ป่วยที่สะสมตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับมาดูครับสิบประเทศแรกของโลก อันดับที่หนึ่งครับสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อระดับ สามสิบ ล้านคนคือ สามสิบสี่ล้านสี่แสนคนอันดับที่สองครับอินเดียมีผู้ติดเชื้อระดับยี่สิบล้านคนคือ ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนคนอันดับที่สามครับบราซิลครับมีผู้ติดเชื้อระดับสิบล้านคนคือ สิบเจ็ดล้านแปดแสนคน จากอันดับที่สี่ถึงสิบนะครับมีการติดเชื้อไม่เกินสิบล้านแต่มากกว่าหนึ่งล้านมันดูต่อไปนี้ครับอันดับที่สี่ฝรั่งเศสครับห้าล้านเจ็ดแสนคนห้าตุรกีห้าล้านสามแสนคนหกรัสเซียห้าล้านสองแสนคนเจ็ดอังกฤษสี่ล้านหกแสนคนแปดอาร์เจนตินาสี่ล้านสองแสนคนเก้าอิตาลีสี่ล้านสองแสนคนสิบโคลัมเบียสามล้านเก้าแสนคนครับตัวเลขเหล่านี้อันดับเหล่านี้นะครับไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับแต่ระยะหลังจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในท้ายๆครับเช่นวันนี้โคลัมเบียอาร์เจนตินาขึ้นมาอังกฤษเริ่มขึ้นมานะครับมาดูต่อครับมาดูต่อในประเทศอีกแบบหนึ่งครับที่มีการแพร่ระบาดอีกแบบหนึ่ง ที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันที่มีประชากร ติดเชื้อใหม่เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับมาดูครับสิบอันดับแรกของโลก ตัวเลขเหล่านี้จะเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงบ่อยตัวเลขเปลี่ยนแปลงได้ไวเพราะขึ้นอยู่กับว่าจำนวนการแพร่ระบาดในแต่ละวันของแต่ละพื้นที่นะครับมาดูครับจะเห็นว่าอันดับที่หนึ่ง เดิมเป็นสหรัฐอเมริกาและเปลี่ยนเป็นอินเดียวันนี้เปลี่ยนเป็นบราซิลแล้วนะครับบราซิลวันนี้มีการแพร่ระบาดแต่ตอนหนึ่งวันมากที่สุดในโลก คือเกือบแสนคนครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับอันดับที่สองครับเป็นอินเดียครับลดลงมาครับจากระดับแสนหรือ ห้าหมื่นแปดพัน คนเท่านั้นนะครับอันดับที่สามโคลัมเบียครับโคลัมเบียติดตามอาร์เจนตินาขึ้นมาแต่โคลัมเบียไม่ลงครับสูงขึ้นวันนี้ สองหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับอันดับที่สี่กลายเป็นรัสเซียครับรัสเซียพุ่งขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่าเที่ยวนี้การแพร่ระบาดลดลงไปถึงระดับประมาณ ลดระดับไปถึงประมาณต่ำกว่าหมื่นนะครับ วันนี้ขึ้นมามากกว่าหมื่นแล้วเกือบ สองหมื่น นะครับวันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับอันดับที่ห้าครับคืออาร์เจนตินาไม่เรียนให้ทราบแล้วพุ่งมาพร้อมกับโคลัมเบียแต่อาร์เจนตินาลงไปแล้วเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับ อันดับที่หกครับแอฟริกาใต้โผล่ขึ้นมารวดเร็วหยกๆนะครับ วันนี้ถึงอันดับหก หมื่นสามพัน คนต่อหนึ่งวันครับอันดับที่เจ็ดครับอินโดนีเซียโผล่ขึ้นมาเช่นเดียวกันครับอย่างรวดเร็วครับเดิมลงไปแล้วถึงระดับประมาณ สามถึงสี่พัน คนวันนี้โผล่กำลังระบาดมากขึ้นครับเป็นอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อวันครับอันดับที่เจ็ดของโลกอันดับที่แปดครับอังกฤษอังกฤษก็ลงไปแล้วเหลือประมาณ สองพัน คนต่อวันกลับฟื้นขึ้นมาอีกนะครับแพร่ระบาดด้วยสายพันธุ์กลายพันธุ์วันนี้ครับ หมื่นกว่าคนต่อวันครับมากมากนะครับอันดับที่เก้าสหรัฐอเมริกาครับอันนี้เป็นความสำเร็จของอเมริกาเพราะว่าจากอันดับหนึ่งลงมาเรื่อยๆครับถึงวันนี้อันดับเก้าแล้วเพราะว่าฉีดวัคซีนให้กับประชากรได้ไปเยอะแล้วนะครับ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็วันนี้เหลือแค่ไม่ถึงหมื่นครับ เจ็ดพัน คนต่อหนึ่งวันเท่านั้น ส่วนอันดับที่สิบครับฟิลิปปินส์ก็พุ่งขึ้นมาตามอินโดนีเซียครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดถึง หกพันเก้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันนะครับน้อยกว่าสหรัฐอเมริกาเล็กน้อยครับนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพื้นที่การระบาดเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่จะสงบก็คือ ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา แล้วก็ยุโรปนะครับ ประเทศที่มีการแพร่ระบาดมากกลับมาสู่ มากขึ้นก็คืออเมริกาใต้ แล้วก็หลายประเทศในเอเชียโดยเฉพาะยิ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับและอินเดียนะครับ มาดูครับ มาดูแต่ละทวีปให้เห็นชัดๆเลยนะครับ วันนี้ครับ มาดูในยุโรปครับ ยุโรปจะเห็นว่าวันนี้ยุโรปติดหนึ่งในสิบก็คืออังกฤษกับรัสเซียแน่นอนเลยครับ สองประเทศนี้เป็นประเทศที่ โผล่ขึ้นมาอีก หลังจากฟื้นไปแล้ว ขณะนี้เป็นระบาดหนักอีกทั้งสองประเทศนี้แพร่ระบาดโดยสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้าครับที่มาจากอินเดียนะครับ ต่อไปครับทวีปอเมริกาทวีปอเมริกาเหนือ การแพร่ระบาดดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังเป็นแหล่งที่กำลังจะลดลงเรื่อยๆครับ ต่อไปครับดูเอเชียครับ เอเชียก็มีสามประเทศที่ติดหนึ่งในสิบนะครับที่มีการระบาดในเที่ยวนี้มาก อินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ครับนะครับ มาดูต่อครับ มาดูต่อ อเมริกาใต้นะครับ ก็ยังมีประเทศที่มีการแพร่ระบาดติดหนึ่งในสิบที่นี้คือสามประเทศเช่นเดียวกันครับ บราซิล โคลัมเบีย อาร์เจนตินาครับ ยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงอยู่นะครับ ระดับ ระดับเยอะครับ ต่อไปนะครับ มาดูครับ อีก ทวีปหนึ่งคือทวีปแอฟริกา ก็มี แอฟริกาใต้ครับ ซึ่งเป็นแหล่งของสายพันธุ์กลายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับ ก็มีการแพร่ระบาดมากในแอฟริกาใต้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็จะเห็นนะครับ การพื้นที่การระบาดเปลี่ยนแปลงไป มาดูในเอเชียครับ ในเอเชียเริ่มด้วยอิสราเอลครับ วันนี้ดีมากครับ แพร่ระบาดเหลือเพียง หกสิบเอ็ด คนเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นจีน จีนยังมีการแพร่ระบาดในเมืองกวางโจวบ้าง เล็กน้อยนะครับ มี สามสิบ คนต่อวันครับ ส่วนเอเชียตะวันออกนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง ตอนนี้ดีขึ้นครับ ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งญี่ปุ่นกำลังเตรียมตัวเปิดโอลิมปิกนะครับ มีการแพร่ระบาดเพียง หนึ่งพันหกร้อย คนในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ เกาหลีใต้ก็ดีขึ้นครับนะครับ เหลือเพียง สี่ร้อย คนต่อวันนะครับ ฮ่องกงครับ เกือบไม่มีแล้วนะครับ เหลือ หนึ่ง คนเท่านั้นนะครับ ส่วนอาเซียนครับ ยังมีปัญหาอยู่มาดูครับ อินโดนีเซียครับกลับกลายเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดเกินหมื่นแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน คนแล้วนะครับ ฟิลิปปินส์ครับตัวเลขยังระบาดยังสูงอยู่นะครับ หกพันเก้าร้อย กว่าคนนะครับ เมียนมาครับสูงขึ้นมากว่าเดิมครับ วันนี้ ห้าร้อย คนต่อวันแล้ว เดิมประมาณ สองร้อย หนึ่งร้อย คนนะครับ มาเลเซียครับตัวเลขก็ยังไม่ดีครับ ยังสูงถึง ห้าพันเก้าร้อย กว่าคนในหนึ่งวันครับ ส่วนสิงคโปร์มีการแพร่ระบาดแต่คุมอยู่ครับ ยี่สิบเอ็ด คนเท่านั้นนะครับ ประเทศไทยครับกำลังคุมครับ เมื่อวานนี้ สามพัน กว่าคนนะครับ ก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ ส่วนเวียดนามครับก็มีการระบาดเพิ่มครับ เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เมื่อวาน สี่ร้อย กว่าคน ส่วนลาวกัมพูชาแน่นอนครับ มีการแพร่ระบาดแต่ลาวยังดีครับ มีการแพร่ระบาดไม่มากเท่าไหร่นะครับ มีการแพร่ระบาดเมื่อวานนี้เพียงสามคนเท่านั้นส่วนกัมพูชาตัวเลขก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คนนะครับเมื่อวานนี้กัมพูชามีการแพร่ระบาดด้วยอัตราสี่ร้อยกว่าคนครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับคุมได้ดีครับออสเตรเลียนี้มีการแพร่ระบาดเหลือเพียง เก้า คนเท่านั้นนะครับส่วนนิวซีแลนด์ครับไม่มีการแพร่ระบาดในนิวซีแลนด์เลยนะครับจะมีประเทศนึงครับคือไต้หวันไต้หวันก็เจอมรสุมเหมือนกันครับมีการแพร่ระบาดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนครับจากไม่เคยมีการระบาดมาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้ได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่การระบาดไปเยอะครับแต่นี่มาดูครับข่าวที่น่าสนใจนะครับ คือBloombergครับได้เสนอข่าวย่อที่ส่งมาให้กับผู้อ่านข่าวเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับเรื่องแผนการทดลองเริ่มการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับที่เรียกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับถือว่าเป็นการทดสอบที่สำคัญBloombergให้ความสำคัญมากครับเพราะว่ามันไม่ใช่แต่เพียงการทดสอบการท่องเที่ยวในประเทศไทยเท่านั้นนะครับมันยังมีความสำคัญต่อการท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียนกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกนะครับเพราะว่าในขณะที่Bloombergครับได้เริ่มถึง แหล่งท่องเที่ยวในเอเชียอาคเนย์นะครับเช่นบาหลีและลังกาวีที่ได้เริ่มหดหายไปจากความคิดของนักท่องเที่ยวในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของ covid-19 ครับยิ่งมีการระบาดซ้ำในต้นปีนี้นะครับรวมทั้งการฉีดวัคซีนซึ่งเป็นไปอย่างเชื่องช้าทำให้นักท่องเที่ยวไม่คิดจะหวนกลับมาในภูมิภาคนี้อีกแล้วครับแต่ประเทศไทยครับกลับมีแนวความคิดใหม่นะครับโดยใช้เกาะภูเก็ตครับเป็นที่ทดลองนะครับภูเก็ตมีทั้งหาดทรายธรรมชาติและกลางคืนที่มีชีวิตชีวาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับทำให้นักท่องเที่ยว ประเทศไทยครับจะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถจะเดินทางมาภูเก็ตได้ แล้วก็เดินออกมาในภูเก็ตเลยทันทีหลังจากเดินทางมาถึงโดยไม่ต้องกักตัวครับซึ่งนักท่องเที่ยวจะต้องฉีดวัคซีนมาให้ครบนะครับแล้วก็ไม่เดินทางมาจากประเทศที่เสี่ยงนะครับทั้งนี้เริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปอีกไม่นานนะครับ ทางด้านนายโฮควันพิงซึ่งเป็นประธานและผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัท ด้านโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับที่ชื่อว่าบันยันทรีโฮลดิ้งกรุ๊ปนะครับ เขามีโรงงานและรีสอร์ทถึงสี่สิบแปดแห่งในสิบสองประเทศทั่วโลกนะครับได้ชื่นชมครับและได้กล่าวสนับสนุนแผนการทดลองนี้นะครับที่ชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี้เองนะครับ มันไม่ใช่เป็นแผนการที่สำคัญ ที่จะเปิดการท่องเที่ยวหลังจากปิดเป็นเวลาเป็นเวลาหนึ่งปีต่อประเทศไทยเท่านั้นนะครับมันยังมีความสำคัญต่อแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในภูมิภาคนี้ด้วยครับนะครับขณะนี้ประเทศไทยและหลายประเทศครับหลายครั้งครับพยายามที่จะเปิดการท่องเที่ยวนะครับเช่นมีแผนจับคู่ของประเทศที่เรียกว่า Travel Bubble แต่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนเลยนะครับประเทศไทยได้เผชิญกับแรงกดดันเป็นอย่างมากครับจึงต้องเร่งเปิดประเทศด้านการท่องเที่ยวโดยเร็วครับนะครับเคยมีแนวความคิดมาก่อนหน้านี้ครับว่าจะมี วีซ่าพิเศษนะครับโดยให้แก่นักท่องเที่ยวจากยุโรปหรือประเทศหนาวแต่ไม่มีคนสนใจมากนะครับแผนการครั้งนี้ครับ จึงขึ้นอยู่กับว่าภูเก็ตจะมีความสำเร็จก็ต้องประชาชนภูเก็ตต้องช่วยกันนะครับอันดับแรกคือต้องฉีดวัคซีนให้ได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรซึ่งแนวความคิดของผมคิดว่าต้องมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทำไปได้แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงมากในประเทศไทยในขณะที่ทั้งประเทศของประเทศไทยฉีดได้เพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะนี้ครับทั้งประเทศมีการระบาดด้วยอัตราประมาณ สองพัน คนต่อวันแต่ภูเก็ตครับลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นภูเก็ตจึงเป็นจุดที่น่าจะใช้ในการเปิดประเทศได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นเกาะนะครับจึงทำให้เกิดโปรแกรมที่เรียกว่า Sandbox ขึ้นมานะครับนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาแล้วก็มาโดยไม่มีการกักตัวได้เลยครับนะครับแต่ขณะเดียวกันครับนักท่องเที่ยวที่มาก็ต้องชั่งใจด้วยว่าเมื่อเดินทางกลับประเทศตัวเอง อาจจะต้องถูกกักตัวนะครับแต่ถ้าคนที่มีทางเลือกได้น้อยถือว่าอันนี้แหละครับคือสวรรค์ของเขาที่เขาจะได้มาเจอแสงแดดมาเจอแสงพระอาทิตย์และมาเจอหาดทรายที่สวยงามครับนี่ครับคือโอกาสและความท้าทายของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blognet ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ